นะคะ เขาจะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเอ๊ะเราจะไปจ่ายเงินต้นเขาเนี่ย400,000พร้อมกับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะเงินต้นเรารู้อยู่แล้วว่า400,000แต่ดอกเบี้ยล่ะเท่าไหร่นะคะ ทีนี้วิธีคิดก็คือนักเรียนคิดว่าข้อที่3เนี่ยเขาชำระเป็นเดือนไหมคะหรือเขาชำระอย่างไรนักเรียนต้องดู จากที่อ่านแล้วเนี่ยเขาชำระเป็นเดือนไหม
ชำระเป็นปีครับ
ปี
ชำระเป็นปีเหรอ1 ปีไปชำระครั้งหนึ่งหรือว่าอย่างไร
1 ปีไปชำระครั้งหนึ่งครับ
จริงหรือไม่ใช่เหรอ
2 ปีไปชำระครั้งหนึ่ง
เขาไม่ได้พูดเลยว่าไปชำระทุกปีเขาบอกว่าหาเงินมาได้ทั้งสิ้นแล้วก็ไปชำระแปลว่าผ่าน2 ปีแล้วเขาถึงนำเงินไปชำระ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนไม่ต้องแบ่งคิดเป็นเดือนนะคะไม่ต้องแบ่งคิดเป็นเดือนย่อยๆเพราะว่าเขาไม่ได้ไปจ่ายเงินต้นเลย นะคะเขาไปชำระทีเดียวนะคะในปีสุดท้ายในปีที่2ทีนี้เวลาหานะคะก็ต้องหาก่อนว่าในปีที่1เนี่ยเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ครูคะทำไมไม่คิด2 ปีเลยเพราะว่าเขาคิดดอกเบี้ยทบต้น คำว่าดอกเบี้ยทบต้นหมายความว่าใน1ปีแรกนะคะปีแรกเนี่ยเขาคิดอัตราดอกเบี้ย8%ทีนี้อัตราดอกเบี้ย8%นั่นน่ะเราอ่ะยังไม่ได้ไปใช้หนี้เขาเลยสักบาทเดียวเขาจะนำดอกเบี้ยในปีที่1เนี่ยนะคะไปรวมกับเงินต้น400,000นะคะไปรวมกับเงินต้นเลยนะพอรวมเสร็จแล้วเอาเงินทั้งหมดนั่นน่ะไปคิดเป็นเงินต้นในปีที่2ค่ะ แล้วก็คิดดอกเบี้ยต่างหากนะคะแบบนี้เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนะคะดอกเบี้ยทบต้นนะคะอ่ะ มาดูว่าจะทำอย่างไรนะคะค่อยๆเรียนรู้นะลูก อย่าเพิ่งรีบงงนะ มาดูปีที่1ก่อนนะคะอย่างที่บอกก็คือเขาไม่ได้ชำระเงินต้นเป็นงวดๆนะคะเพราะฉะนั้นเงินต้นเขายังเหลือครบถ้วนจนครบปีนะคะจนครบ1ปีจนครบ2ปีเพราะฉะนั้นปีที่1เนี่ยคิดดอกเบี้ยเป็นปีได้เลยนะคะเพราะว่าดอกเงินต้นเนี่ยเท่าเดิมคือ400,000เนาะชาวประมงคนนี้ยังไม่ได้ไปเสียเงินต้นเลยเพราะฉะนั้นคิด1ปีได้เลยค่ะอัตราดอกเบี้ยค่ะหาดอกเบี้ยก่อนละกันดอกเบี้ยค่ะดอกเบี้ย เอาแค่ดอกเบี้ยก่อนนะดอกเบี้ยของปีที่1หาได้จากอะไรนะสูตร หาได้จากอะไรนะ สูตรดอกเบี้ยว่ายังไงนะ
เงินต้นคูณ ดอก
ลืมแล้วสูตรดอกเบี้ยว่ายังไงนะ ได้เท่าไหร่ลูกดอกเบี้ยการหาดอกเบี้ยคือหาอย่างไรลืมแล้วหรือ
เงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลาค่ะ
เงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลาเงินต้นเนี่ยคือ400,000คูณอัตราดอกเบี้ยคือ8%ก็คือ8 ส่วน 100คูณระยะเวลาระยะเวลากี่ปีลูกปีที่1ปีเดียวนะเราคิดปีแรกก่อนนะ กี่ปี 1 ปีหรือ2 ปี เราคิดปีแรกปีเดียวเท่านั้น
หนึ่งปี
เอาปีแรกก่อนค่ะ
หนึ่งปีครับ
ปีแรกเขาคือเวลาธนาคารคิดเนี่ยนะคะ ธนาคารก็จะคิดเป็นปี ปีหนึ่งปุ๊บเขาก็ตัดยอดโอเคนะลูกเขาจะไม่คิดรวมเป็น2 ปีนะเขาจะคิด1 ปีก่อนเพราะว่าอันนี้มันร้อยละ8ต่อปี เพราะฉะนั้นคิดปีที่1ก่อนนะคะ ก็คูณ1 ปีไปเลยนะคะ ต้องหาร12ด้วยไหม ต้องหาร12ไหมคะ
ไม่ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้แยกจ่ายชำระเป็นงวดนะคะเขาจะจ่ายทีเดียวในปีที่2เพราะฉะนั้นเงินต้นอยู่เท่าเดิมนะคะ อะไรอยู่เท่าเดิมจำนวนดอกเบี้ยก็คิดเป็น1 ปี เพราะฉะนั้นก็คูณ1หรือไม่ต้องคูณก็ได้นะตรงนี้นะคะ แต่ครูเขียนให้รู้ให้มันตรงกับสูตรที่ครูให้ไปนะคะ ก็คือจำนวนเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณระยะเวลานะคะอันนี้มัน1 ปี ร้อยละ8ต่อปีนะคะต่อ1 ปี เพราะฉะนั้นก็เลข1ก็เลข1ไปเลยนะคะ1 ปีเนาะ คูณเสร็จแล้วถามว่าได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะปีแรกที่เราจะต้องจ่ายเขา ตัดตัด ตัดตัด ดอกเบี้ยเท่าไหร่ลูก ปีแรก เท่าไหร่เนาะคูณกันได้เท่าไหร่เนี่ย
32,000
32,000นี่คือดอกเบี้ยปีแรกเท่านั้นนะคะปีแรกนะ1 ปีนะ1 ปีเงินต้น 400,000 เราจะเสียดอกเบี้ยให้ธนาคารนะคะ 32,000 บาทนะคะนี่คือดอกเบี้ยเท่านั้นนะคะทีนี้คำว่าดอกเบี้ยทบต้นนะคะอย่างที่บอกคือเขายืมไป2 ปีเราเพิ่งคิดได้แค่ปีแรกเท่านั้นเองนะคะเราต้องไปคิดในปีที่2ด้วยแต่ปีที่2เนี่ยนะคะ ปีที่2ถามว่าเงินต้นมันจะเท่าเดิมไหมลูก เงินต้นเท่าเดิมไหม 400,000 เท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
ต้องดูว่าเขาพูดว่าดอกเบี้ยทบต้นครูอธิบายดอกเบี้ยทบต้นไปแล้วว่าเขาจะนำอะไรมาคิดเพิ่มด้วยคะ
ดอกเบี้ยครับ
ใช่ค่ะเขาจะนำดอกเบี้ยในปีที่1มารวมกับเงินต้น นะคะเพื่อจะมาคิดอัตราดอกเบี้ยในปีถัดไปนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ ในปีที่2นี้เงินต้นเขาไม่ใช่ 400,000 แล้วแต่เงินต้นเขาเป็นเท่าไหร่คะ
432,000ครับ
เงินต้นเขานะคะเงินต้นในปีนี้คือคำว่าทบต้นนักเรียนจำไว้เลยนะคำว่าทบต้นนะคะต้องเอาดอกเบี้ยในแต่ละปีไปบวกเข้าอันนี้ยังใจดีนะถาม2 ปีนะคะเพราะฉะนั้นหนูก็หาปีแรกแล้วก็เอามาบวกปีที่2ได้เลย แปลว่าเงินต้นในปีที่2นี้แต่คิดแค่ 400,000 ไม่ได้นะคะเมื่อเขาทบต้นแล้วเรียบร้อยเราก็ต้องคิด ในอัตราดอกเบี้ยนะคะของเงินต้นที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะนั่นก็คือ 432,000 บาทนะคะนี่คือเงินต้นใหม่ในปีที่2ค่ะแต่ถามว่าคิดแตกต่างจากเดิมไหมก็ไม่ค่ะครูก็คิดดอกเบี้ยเหมือนเดิมค่ะอัตราดอกเบี้ยก็ยังเท่าเดิมค่ะแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือจำนวนเงินต้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นครูจะคิดดอกเบี้ยในปีที่2 ดอกเบี้ยในปีที่สองคือเท่าไหร่คะ สูตรว่าอะไรว่ามา
เงิน
สูตรคือ
ต้นคูณอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คูณกับ
ต้นคูณอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลาเอาเงินต้นณตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่แล้วในปีที่สองนี้
สี่หมื่นสาม
432,000
330,000
432,000ถูกไหมแล้วก็คูณอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยยังเป็น8%เหมือนเดิมนะลูกเนี่ยเราก็คูณ8ส่วน100เข้าไปค่ะแล้วก็คูณระยะเวลาก็คือ1ปีนะเราคิดปีใครปีมันนะคะไม่ข้ามปีกันนะคะ โอเคทีนี้ คูณเสร็จแล้วตัดศูนย์จึ๊กๆนะคะได้เท่าไหร่ลูก จึ๊ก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 คูณออกมา ได้เท่ากับ30,000เท่าไหร่
8,560ครับ
34,560 บาท นะคะอันนี้คือดอกเบี้ยปีที่สอง นะคะทีนี้ เขาถามว่าอะไรย้อนกลับไปดูเขาถามว่าหลังจากที่ขายสระน้ำมาแล้วนะคะในเวลา2ปีนี้นะ เขาได้เงินมาทั้งสิ้น 750,000 บาทจึงนำไปชำระเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยปีแรกคือเท่านี้ดอกเบี้ยปีที่สองคือเท่านี้นะคะไปรวมกับเงินต้นอีก 400,000 ถามว่าเมื่อเขาเอาเงิน 750,000 ไปใช้หนี้แล้วเขาจะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ นะคะหนูต้องทำอย่างไรอ่ะ ต้องทำอย่างไร
เอาเงินดอกเบี้ยของปีที่หนึ่งกับปีที่สองมารวมกันแล้วก็รวมกับเงินต้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ลบด้วย
เอาเงินต้นเนาะเงินต้นของเรานะคะคือ
ที่
400,000 นะคะเงินต้นบวกดอกเบี้ยปีที่หนึ่งและดอกเบี้ยปีที่สองนะคะดอกเบี้ยปีที่หนึ่งคือเท่าไหร่คะ
32,000
คือ 32,000 นะคะ 32,000 นี่คือดอกเบี้ยปีที่หนึ่งดอกเบี้ยปีที่สองคือเท่าไหร่คะ
34,560
34,560 นะคะรวมกันแล้วถามว่า สรุปทั้งเงินต้นและเงินดอกเขาจะต้องเสียให้ธนาคารเป็นเงินเท่าไหร่คะรวมกันให้หมด 400,000 เท่าไหร่
466,560ครับ
466,560 บาท นี่คือเงินที่ชาวประมงคนนี้จะต้องเสียให้ธนาคารนะคะทีนี้เขาถามว่า ถ้าเขาได้เงินมา 750,000 เขาจะเหลือเงินเท่าไหร่หลังจากใช้หนี้ไปแล้วเราทำยังไงคะทีนี้
เอามาลบกับ750,000
ถูกต้องค่ะ เขาจะเหลือเงินนะคะ ก็จะเหลือเงินก็คือให้เอา 750,000ของเขาเนี่ยนะคะ ลบด้วยจำนวนเงินที่เขาไปใช้หนี้นะคะ ใช้หนี้แล้วนะคะเหลือเท่าไหร่คะทีนี้ เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ สรุปนะคะคือเขาจะเหลือเงินอยู่นะคะ 283,430 บาท หลังจากที่ไปชำระหนี้พร้อมดอกเบี้ยทบต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต่อค่ะ answer นะคะ อันนี้นักเรียนก็เขียนประหยัดประหยัดหน่อยนะ อันนี้เขียนตัวใหญ่นะคะ มันเลยไม่พอ answer นะคะ ชาวประมงนะคะ จะเหลือเงินค่ะ จะเหลือเงินจำนวน 283,430 บาทค่ะ จบแล้วหนึ่งข้อ